รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ มูลนิธิ มิราเคิลออฟไลฟ์ เครื่องดื่มตราเจนี่ฟู้ดเสนอ มิราเคิลออฟไลฟ์ มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ มิราเคิลออฟไลฟ์ มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ รายการของเรานะคะเป็นรายการสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ ให้หันมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะคะ รวมถึงมีผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคนะคะสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ และในรายการนะคะยังมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะมีเคล็ดลับสุขภาพดีๆมาแนะนำกันค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะต่อต้านโรคมะเร็งนะคะ เพียงแค่คุณเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ก็สามารถลดโอกาสที่จะเกิดโรคมะเร็งได้ถึง 30% เลยทีเดียวนะคะ ไปชมกันได้ค่ะในช่วงเคล็ดลับสุขภาพค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพ
อย่างแรกเป็นของใกล้ตัวที่เราสามารถหาได้ง่ายจากครัวเรือนเราเอง นั่นก็คือการเสริมรสชาติด้วยเครื่องเทศเด็ดๆ อย่างเช่น กระเทียม หัวหอมแดง หัวหอมใหญ่ ซึ่งมีออร์กาโนซัลเฟอร์ สิ่งเหล่านี้มีส่วนกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยให้ต้านฤทธิ์ของสารก่อมะเร็งได้ นอกจากนี้ยังมีสารยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย ซึ่งก่อมะเร็งในกระเพาะได้ แต่อาหารที่เลิศรสที่สุดต้องยกให้ขมิ้นที่มีสารเซอร์คูมิน ซึ่งต้านมะเร็งได้กว่า 20 ชนิดเลยค่ะ ถัดมาคืออาหารจำพวกถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วลิสง ถั่วแดง ถั่วเขียว หรือถั่วพิสตาชิโอก็ได้ เพราะในถั่วต่างๆ มีกรดไฟติก ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และยับยั้งเลือดที่มาเลี้ยงเซลล์มะเร็งด้วย แต่ต้องระวังพวกถั่วเก่าเก็บเหม็นหืน เพราะอาจมีสารพิษจากเชื้อราอัลฟาท็อกซินเจือปน ซึ่งแทนที่จะต่อต้านมะเร็งกลับเพิ่มสารก่อมะเร็งให้แทน ผักผลไม้เรารู้ได้เลยว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราแน่นอน แต่ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพในการต่อต้านมะเร็งทำได้ง่ายโดยการจัดจานผักผลไม้ครึ่งจาน หรือรวมกันให้ได้สักประมาณครึ่งกิโลกรัมต่อวัน เน้นความหลากหลายและหลากสีสันไว้ก่อน ยิ่งสีเข้มเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะจะมีสารแคโรทีนอยด์ เบต้าแคโรทีน ลูทีน ไลโคปีน คลอโรฟิล แอนโทไซยานิน และอื่นๆ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ยับยั้งการเติบโตของมะเร็ง สุดท้ายเป็นประเภทเครื่องดื่ม นั่นคือชาเขียวนั่นเอง โดยนักวิจัยจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติของญี่ปุ่นและจีน พบว่าคาเทชินในชาเขียว มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง และป้องกันมะเร็งได้หลายชนิดเลย การชงชาให้ได้ประโยชน์เต็มที่โดยมีสูตรการชงชาง่ายๆดังนี้ คือล้างกาเฟอีนโดยแช่ใบชาในน้ำร้อน 1 นาที แล้วเทน้ำทิ้งแช่ใบชาลงในน้ำที่อุ่นประมาณ 2 นาที แล้วจิบขณะอุ่นๆ วิธีการเท่านี้ก็สามารถทำให้คุณผู้ชมห่างไกลจากโรคมะเร็งได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเคล็ดลับสุขภาพ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำไปใช้ประโยชน์กับเคล็ดลับที่แนะนำกันนะคะ ช่วงหน้าค่ะนายจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ตรง เกี่ยวกับโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ติดตามให้ได้นะคะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ช่วงกุญแจสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์ผมจะมาแนะนำความรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกแขนงหนึ่ง ที่นำมาเสริมการรักษาควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างลงตัว คุณผู้ชมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเอนไซม์กันบ้าง
น้องชายป่วยเป็นโรคเกาต์อยู่ ปวดเข่าตลอดเวลา เอนไซม์พอจะช่วยได้ไหมคะ
เอนไซม์สามารถช่วยคุณได้แน่นอนครับ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับโรคเกาต์กันก่อนเลยครับ เราจะเห็นได้ว่าโรคเกาต์มักเกิดขึ้นกับผู้มีอายุมาก นั่นก็คือการปวด บวม ตามข้อ บางรายอาจรุนแรงจนถึงขั้นเดินไม่ได้เลยนะครับ โรคเกาต์เกิดจากร่างกายมีกรดยูริกสูงเกินไป โดยปกติกรดยูริกในร่างกายไม่ควรจะเกิน 6-7 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถ้ากรดยูริกเกินกว่านี้ ก็จะมีอาการของโรคเกาต์ครับ เนื่องจากหากมีกรดยูริกมาก กรดยูริกในร่างกายก็จะเข้มข้น และตกผลึกอยู่ตามข้อ เมื่อตกผลึกตามข้อมากๆ สิ่งที่แสดงออกมาก็คือ มีลักษณะปูดและบวมขึ้น เมื่อไปพบแพทย์ต้องเจาะเอากรดยูริกตัวนี้ออก กรดยูริกนั้นเป็นผลมาจากการทานอาหารที่มีสารที่เรียกว่าพิวรีนเยอะเกินไปครับ ซึ่งพิวรีนนี้มีอยู่มากในเครื่องในสัตว์ สัตว์ปีก เบียร์ และผักบางชนิด เช่นกระถิน ชะอม ไส้แตงกวาเป็นต้นครับ ผู้ป่วยโรคเกาต์จะมีอาการสัมพันธ์กับโรคไตนะครับ เนื่องด้วยผู้ป่วยที่มีอาการของโรคเกาต์นั้น จะได้รับการรักษาด้วยยาแก้ปวดประเภทสเตียรอยด์ซึ่งลดอาการปวดทำให้อาการปวดนั้นทุเลาลงอย่างรวดเร็ว แต่พอระยะเวลาผ่านไป ก็จะทำให้เกิดอาการของโรคตับและโรคไต เนื่องจากต้องใช้กรองสเตียรอยด์อย่างหนักนั่นเองครับ อย่างแรกเลย เอนไซม์จะช่วยลดอาการอักเสบและปวดข้อ ช่วยละลายผลึกของกรดยูริกที่เกาะอยู่ตามข้อทำให้ความเข้มข้นของยูริกลดลง เมื่อกรดยูริกเจือจาง จะถูกขับออกจากร่างกายทางปัสสาวะ ดังนั้นผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์และทานเอนไซม์จะปัสสาวะบ่อย และมีอาการปวดตามข้อในช่วงแรกๆ เนื่องจากเอนไซม์ทำปฏิกิริยากับผลึกที่เกาะตามข้อมาเป็นเวลานาน เมื่อผลึกเจือจางลง ก็จะลดอาการปวดลงตามลำดับนั่นเองครับ ทุกคำถามที่คุณสงสัยให้มิสเตอร์เอนไซม์ไขคำตอบให้คุณนะครับ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย โรงพยาบาลมิราเคิลออฟไลฟ์ เครื่องดื่มตราเจนี่ฟู้ด
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ และผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคไทรอยด์เป็นพิษในวันนี้ก็คือคุณโสภาน้อมนุชนะคะ เราไปชมกันค่ะว่าคุณโสภาเนี่ยจะมีประสบการณ์อะไรมาแชร์ให้เราฟังบ้างค่ะ
วันนี้เราเดินทางมาพบผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์คนหนึ่งที่มีปัญหาด้านสุขภาพ เรามาทำความรู้จักกับเธอ และโรคที่เธอต้องเผชิญอยู่ตอนนี้กันเลยครับ
ชื่อโสภาน้อมนุชค่ะ
พี่โสภามีอาการเป็นยังไงคะ
อาการเหรออาการก็คือใจสั่นแล้วก็ ข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอาการคือมากๆเลยก็คือเป็นใจสั่น
ค่ะ
ใจสั่นมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออาการนี้เพิ่งมีเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ยังไงถึงรู้ว่าตัวเองน่าจะสุขภาพเริ่มผิดปกติไปจากเดิมแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็ขายของ
ค่ะ
ขาย เป็นอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีลูกค้าเยอะแล้วก็รู้สึกว่าอาการเริ่มไม่ดีก็คือเหมือนกับ เริ่มใจสั่นแล้วก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกที่เห็นนี่คือจากที่ทุกหลายๆคนทักคือคิดว่าเราตั้งครรภ์ใช่ไหมเพราะว่ามีอาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ อาการก็เหมือนอาการคนแพ้ท้องเลยก็มีอาการอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มึนหัวแล้วก็ ใจข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนอาการคนแพ้ท้องเลยอะค่ะ
อาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับคุณโสภามาก เนื่องจากไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นอาการหงุดหงิดง่าย คลื่นไส้ อาเจียน จนเข้าใจผิดว่าตัวเองมีอาการตั้งท้องหรือเปล่า คุณโสภาจึงรีบตัดสินใจไปหาคุณหมอ เพื่อตรวจหาสาเหตุของอาการผิดปกติดังกล่าว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คุณหมอเห็นเราแล้วคุณหมอว่ายังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าไม่น่าใช่ละ คิดว่าน่าจะเป็นไทรอยด์เพราะว่าคุณหมอจะดูที่คอด้วยนูนขึ้นตรงนี้เยอะเลย
แล้วคุณหมอมีวิธีการตรวจอย่างอื่นไหมคะนอกจากดูลักษณะภายนอก
อ๋อ
มีอะไรบ้าง
ก็มีเจาะเลือดค่ะแล้วก็ตรวจชีพจรของเราด้วยว่า ชีพจรนี้จะเต้น ไวผิดปกติ
อาการผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้น นั่นก็คืออาการของโรคไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองครับ หลังจากตรวจเจอว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ คุณโสภาจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันต่อเลยครับ
พอมีบวมขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมหลังจากไปหาหมอ
บวมเยอะค่ะ
บวมเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วงนั้นจะบวมเยอะตอนที่เป็นแรกๆเลยอาจจะบวมเยอะเลย
ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเราเป็นมานานหรือยังอะคะหรือว่าเป็นปุ๊บรักษาหาหมอเลย
ของเราคุณหมอบอกว่า เป็นมา2 ปีแล้ว
อ๋อแล้วคุณหมอบอกว่ายังไงมีโอกาสหายไหม
มีทางรักษาแต่ว่าหายไหมไม่หายค่ะไม่หายค่ะ
ไม่หายค่ะ
ใช่ค่ะ
ตลอดชีวิต
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณหมอพอจะบอกไหมคะว่าสาเหตุที่เราเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเกิดมาจากอะไรเราไปทานอะไรหรือเปล่าอะไรผิดสำแดงหรือเปล่า
น่าจะเป็นกรรมพันธุ์ของเราเพราะว่าป้าเขาเป็นอยู่
อืม
ใช่ค่ะ
ญาติพี่น้องเราเป็นด้วยเป็นกรรมพันธุ์มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วคุณหมอเขาเสนอแนวทางอะไรให้คุณพี่โสภารักษาบ้าง
ตอนที่เข้าไปใหม่ๆคุณหมอบอกว่าต้องกินยาตามที่คุณหมอสั่งเลยถ้า ฮอร์โมนตัวไทรอยด์ของเราไม่ลดก็จะต้องเพิ่มยาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่หายฮอร์โมนไม่ลดฮอร์โมนไทรอยด์นี่ไม่ลดก็คือต้องมีการผ่าตัดหรือไม่ก็ กินรังสีเลยค่ะใช่
คุณหมอได้บอกไหมคะว่าถ้าเรามาหาช้ากว่านี้อาการไทรอยด์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายเราบ้าง
ค่ะ ก็คือทำให้เราเกิดช็อกได้
จะเสียชีวิตได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าใช่ใช่ใช่ค่ะ
โรคไทรอยด์เป็นพิษนั้นถือเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้จะต้องปฏิบัติตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดมิเช่นนั้นอาการของโรคอาจกำเริบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ แต่คุณโสภาได้เล่าให้เราฟังว่าหลังจากคุณโสภาได้รู้ว่าเป็นโรคนี้เธอก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอและทานยาตามที่หมอสั่งนอกจากนี้เธอยังเป็นคนที่มีกำลังใจดีไม่รู้สึกท้อแท้เธอลุกขึ้นต่อสู้กับโรคโดยการหันมาดูแลตัวเองเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นออกกำลังกายและที่สำคัญเธอเริ่มรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของพืชผักผลไม้ลดการรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์เพื่อหวังว่าจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นปกติอีกครั้ง เราไปดูกันนะครับว่าคุณโสภามีอาการเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่เธอหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
จะรู้สึกเลยว่าตัวเองดีขึ้นก็มีไปตีแบดบางเล่นเพื่อนๆ
ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วค่ะเริ่มดีขึ้นเมื่อก่อนนี้ใจเต้นแรงแล้วก็เหนื่อย เช้าเราตื่นขึ้นมาลุกแล้วสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มึนหัวเท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้คือตื่นขึ้นมาก็เพลียเลยยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นเหนื่อยง่ายเลยใช่พอหลังๆนี้ก็
มีอาการเหนื่อยง่าย
ไม่มีอาการปวดหัวแล้วก็ไม่ต้องกินยา พาราบ่อยๆต้นเดือนที่แล้วอะค่ะที่หมอนัดไป เจาะเลือดไว้แล้วก็ ไปฟังผลคุณหมอบอกว่าฮอร์โมนไทรอยด์ก็เริ่มดีขึ้นลดลงใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เริ่มลดยาลงให้
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณโสภาด้วยนะครับที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นและทางรายการหวังว่าคุณโสภาจะกลับมาแข็งแรงและใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติอีกครั้งสำหรับผู้ชมที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ตอนนี้ทางรายการก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมนะครับที่สำคัญและลืมไม่ได้นั่นก็คือเราจะต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรงรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ตอนนี้ ได้ฟังคุณโสภาแล้วนะคะ ก็คงจะมีกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโสภาด้วยนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้เราฟังค่ะ และช่วงหน้านะคะเนยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ จะมาบอกเล่าถึงวิธีการดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนชีวิตอย่างไรให้อยู่กับโรคนี้ได้อย่างเหมาะสมนะคะ แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่แล้วกลับมาเจอกับคุณหมอช่วงหน้าค่ะ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย โรงพยาบาลมิราเคิลออฟไลฟ์ เครื่องดื่มตราเจนี่ฟู้ด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Miracle of Life นะคะ และตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับคุณหมอผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ และตอนนี้คุณหมอก็รอเราอยู่แล้วนะคะ ขอต้อนรับดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลค่ะ ที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะอยากทราบว่าโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันคือโรคอะไรคะและสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง
โอเคครับผมคิดว่าก่อนที่จะพูดเรื่องไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรารู้จักกับต่อมไทรอยด์ก่อนดีกว่า
ดีค่ะ
ความจริงท่านผู้ชมนะครับเราทุกคนเนี่ยมีต่อมไทรอยด์อยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ตรงเนี่ยครับบริเวณ กระเดือกเนี่ยครับ
คอ ลูกกระเดือก
ถ้าปกติมันโตขึ้นมานะครับมันก็จะมักจะทำหน้าที่มากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเรียกว่าคอหอยพอกเป็นต้นนะครับแต่ก่อนที่จะถึงเรื่องไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย
ค่ะ
อันที่น่ากลัวกว่า
ค่ะ
แต่กลับไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญคือไทรอยด์ต่ำเกินไป
อืมเป็นยังไงคะ
เพราะว่าโรคไทรอยด์ต่ำเกินไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดตั้งแต่เด็กเราไม่ได้รับการแก้ไขนะครับเด็กอาจจะเกิดมาปัญญาอ่อนได้เลย
ค่ะ วายน่ากลัว
เพราะฉะนั้น หลายคนที่อายุย่างเข้าสู่ 30-35 สังเกตตัวเองไหมคุณแนนพออายุเท่านี้
ค่ะ
เราจะเริ่มอ้วนง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่อ้วนง่ายขึ้นเพราะไอ้ต่อมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันสร้างฮอร์โมนชื่อไทรอยด์ฮอร์โมน น้อยเกินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการอันหนึ่งก็คือเราสามารถเสริมไทรอยด์ฮอร์โมนเพื่อลดความอ้วนได้เลย
อื
แล้วก็นอกจากนี้มันจะทำให้เราไม่เฉยชา
ม ค่ะ
มีความกระตือรือร้น แต่ทุกอย่างมีเหรียญสองด้าน คือถ้าฮอร์โมนตัวนี้มันทำงานมากเกินไป
ค่ะ
เราจะเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษ
อ
นะครับ
ื
เพราะฉะนั้นฮอร์โมนที่ชื่อไทรอยด์เนี่ย
ม
มันก็มีตัวที่สำคัญอยู่2รายการ ตัวหนึ่งภาษาไทยเขาเรียก T3 กับ T4
ค่ะ
นะครับ T3 กับ T4 เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เราสามารถเจาะจากเลือดได้ ถ้า T3 T4 เนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ไทรอยด์ต่ำเกินไป
ค่ะ
วิธีการรักษาก็คือเราก็จะมีฮอร์โมนเสริมให้นะครับแต่ถ้ามากเกินไปจะยากกว่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้ายากเกินมากเกินไปนะครับมันเกิดจากการแปรปรวนในสมดุลของร่างกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการเบื้องต้นของไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็จะมีอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว
ค่ะ
บางคนเคยเห็นไหมครับตาโพนออกมาเลยเหมือนกับตากบเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็เพราะว่ามันการเผาผลาญมากเกินไป
ค่ะ
แล้วก็ส่วนนี้ทุกครั้งที่มีการเผาผลาญพลังงานนะครับจะมีของเสียเราเรียกว่าอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ต้องแก่ต้องเสื่อมเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับเมื่อมีอาการเตือนที่ผมบอกแล้วเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญโรคต่อมไร้ท่อ อันนี้จะเป็นคุณหมอที่มีความรู้ทางด้านนี้สูงสุด
ค่ะ
คุณหมอก็จะตรวจร่างกายแล้วก็จะเจาะวัดระดับเลือด ที่วัดตัวไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยนะครับ และท่านก็จะมีวิธีการรักษาในเบื้องต้นก็คือยาต้านไทรอยด์
ค่ะ
นอกจากนี้ เนื่องจากหัวใจเต้นเร็ว เราก็อาจต้องใช้ยาซึ่งไปทำให้หัวใจเต้นช้าลง
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานการแพทย์ที่ให้
ค่ะ
คราวนี้ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราลดมากเกินไป คนไข้จำนวนหนึ่งก็จะกลายเป็นภาวะไทรอยด์ต่ำ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งคุณหมอที่ดูแลเรื่องนี้กับคนไข้เองนะครับก็คงจะต้องติดตามการรักษากันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
แล้วก็ควรจะต้องจดบันทึกเลยครับอันนี้ผมจะแนะนำท่านผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ ถ้าท่านสามารถจดระดับที่คุณหมอวัดฮอร์โมนไว้ให้จดวันที่เอาไว้เวลาไปเจอคุณหมอคนไหนอีกนานท่านก็จะเห็นผลในการรักษา
ค่ะ
แล้วก็จดไว้ด้วยว่าช่วงเวลานี้ได้ยาชื่ออะไร แล้วก็เวลาไปปรึกษาคุณหมอถึงท่านจะมีเวลาจำกัด ท่านจะไม่ให้ยาซ้ำซ้อน กับสามารถรักษาโรคได้แม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วสำหรับอาการเริ่มแรกของผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษล่ะคะจะมีวิธีการสังเกตตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะครับบางคนก็จะมีอาการหงุดหงิดง่ายแล้วก็สมองมึนงง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาสังเกตเนี่ยนะครับเราจะมีชีพจรที่เต้นเร็ว
ค่ะ
หลายคนจะผอมลงเร็วมากเลย
ใช่หนูมีอาจารย์เป็นโรคนี้ก็คือทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอันนี้ก็เกี่ยวใช่ไหมแล้วหัวใจจะเต้นเร็วนอนไม่หลับ
ใช่ครับ โอ้มันไม่ใช่แค่ไม่อ้วนอย่างเดียวนะครับมันจะผอมมาก
ค่ะผอมทานเยอะก็ผอม
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเผาผลาญทิ้งหมด
อ๋อ
แล้วก็หลายคนก็มีการนอนไม่หลับ
ค่ะ
นึกถึงเวลาเราเครียดนะครับ
ค่ะ
เวลาเรามีการเผาผลาญมากก็เป็นแบบนี้เอง
อืม
คราวนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับอาการที่น่ากลัวที่สุดก็คือระบบหัวใจและหลอดเลือด เพราะถ้าหัวใจเต้นเป็นจังหวะ มากๆรวมทั้งเต้นเร็วเกินไปก็ทำให้หัวใจทำงานไม่เหมาะสม
ค่ะ
ความดันเลือดก็จะสูงมากขึ้นแล้วก็นอกจากนี้การทำลายเนื้อเยื่อต่างๆก็จะไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้ววิธีการรักษาทางการแพทย์ล่ะคะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยขั้นตอนเริ่มแรกในการรักษาคืออะไรคะ
โอเคครับหลังจากคุณหมอเจาะเลือดแล้วยืนยันได้ว่า
ค่ะ เป็นไทรอยด์
ระดับไทรอยด์สูงเกินไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ยาที่ต้านไทรอยด์
อ่า
ก็คือทำให้มันรักษา กดลง
ค่ะ
บางครั้งก็จะแนะนำให้ใช้ไอโอดีนที่ใส่กัมมันตภาพรังสี
อืม
เพื่อให้มันเข้าไปสะสมในต่อมไทรอยด์แล้วก็กัมมันตภาพรังสีเนี่ยก็จะช่วยทำลายไทรอยด์ให้ฝ่อตัวลง
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ย มีผลข้างเคียงตามสมควร เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับการรักษาจากคุณหมอแต่ละท่านเนี่ยนะครับถามท่านให้เรียบร้อยก่อนว่าผลข้างเคียงที่ต้องเฝ้าระวังคืออะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีอาการผิดปกติประการใดที่ต้องรีบกลับไปหาท่านเพราะฉะนั้นต้องถามให้ชัดเจนว่ายาแต่ละอย่างมีผลข้างเคียงยังไงบ้าง
ค่ะโรคนี้ถือว่าร้ายแรงไหมคะคุณหมอ
มีความร้ายแรงตามสมควรเพราะว่าลองนึกถึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เราเผาตัวเองทั้งวัน
เผาผลาญทั้งวัน
ถ้าเผาผลาญทั้งวัน
ค่ะ
มันก็เกิดความเสื่อมโทรม แล้วก็บางคนก็นอนไม่หลับเรื้อรังก็ยิ่งซ้ำเติมไปอีก
ค่ะ
เพราะร่างกายต้องการการพักผ่อนอย่างเหมาะสม
คุณหมอคะแล้วเรามีวิธีการป้องกันโรคนี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้ไหมคะป้องกันไว้ก่อน
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเองเขาจะสนใจในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมน
ค่ะ
โดยใช้วิธีการที่เรียกฮอร์โมนเลียนแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวิธีการเขาก็จะแนะนำคนที่อยู่ในวัยประมาณ35ขึ้นไปเนี่ย ควรจะเช็คฮอร์โมน แล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมันทำงานเป็นระบบ
ค่ะ
นะครับบางทีมีฮอร์โมนจากสมองเข้าไปควบคุมเช่นไฮโปทาลามัสเป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะเจาะฮอร์โมนทั้งระบบในร่างกาย แล้วก็ติดตามผลไปเรื่อยๆถ้ามีการผิดสมดุลเมื่อไหร่ก็ปรับปรุงอันนี้เป็นการป้องกันเหตุล่วงหน้า
เอาละค่ะสุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณหมอนะคะช่วยแนะนำวิธีการดูแลตัวเองสำหรับผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษด้วยค่ะ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าหมอที่ดูแลท่านเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีแล้วก็อยากให้กำลังใจอีกสักนิดนึงว่าโรคเรื้อรังต่างๆที่มีความรุนแรงอย่างเช่นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะครับ อีกสักระยะหนึ่งความก้าวหน้าในวงการแพทย์เนี่ยจะสามารถทำให้การรักษาได้ผลดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่าสิ้นหวัง
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังนะคุณผู้ชมโรคทุกโรคนะคะในว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์เราสามารถที่จะก้าวหน้าเพื่อให้มาทันโรคได้สามารถรักษาให้หายได้เพราะฉะนั้นอย่าสิ้นหวังเท่านั้นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะรวมถึงความรู้แล้วก็วิธีการดูแลปฏิบัติตัวเองเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขถ้าหากเราประสบกับโรคไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองนะคะขอบคุณดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลนะคะที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ได้รับข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับโรคไทรอยด์เป็นพิษมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการ มิราเคิลออฟไลฟ์ มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ได้ใหม่นะคะในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ